เอาใหมให่ทุกคนผมหลุดนะผมแบบว่าเมื่อผมไม่ได้ตั้งค่าอะไรไว้แล้วแบบพอกาออกมาเซิร์ฟไอ้นั่นมันหลุดเลยทุกคนลงได้อีกกี่ตานะครับสองตาไม่ดันดันเชียน สวัสดีทุกคนด้วยนะครับมากันยังเอ,อ่ย สวัสดีทุกคนด้วยนะครับเดี๋ยวรอน้องผมมาก่อนนะรอรอน้องผมมาเดี๋ยวไปพร้อมกันนะฮะ มาละครับผมพี่แบบไลฟ์หลุดไงน้องแบบผมต้องขอไปด้วยครับแบบไลฟ์ผมหลุดแต่ทุกคนผมขอไปด้วยนะครับเดี๋ยวรอน้องผมมาก่อนนะครับผมเปลี่ยนตัวแล้วนารุโตะเดี๋ยวรอน้องผมมาแป๊บหนึ่งนะครับน้องผมกำลังมา

ตอนนี้น้องผมยังไม่มาทุกคนเข้าไปไหนกันก็ไม่รู้เข้าไปไหนก็ไม่รู้น้องผมยังไม่มาเลยครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับอือือ,อขอลิงกวหน่อยแอปหนึ่งนะ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมสวัสดีครับเดี๋ยวเราน้องผมแป๊บหนึ่งนะครับอืมโอเคน้องผมมาแล้ว <c oughs> สวัสดีคนดูทุกคนนะครับผมขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับอูเขาเต้นท่าเดียวกันหมดเลยแฮะตรงนี้ชีน้องผมมาแล้วนะ น้องเคจีไม่เล่นอันนี้หรอไม่เล่นออสตาเหรอฟิตเนสก่อนนะครับป่ะทุกคนเข้าเลยครับปะน้องผมมาแล้วป่ะเข้ากันรอบนี้อย่าหลุดนะครับอ๋อเขาหมายนึกว่าบอกผมน่าจะน่าจะรวมผมด้วยเนาะ มาเลนิ่งเลยทุกคนเข้าดันเข้าดดนเข้าดันอ้าวนิ่งเลยทุกคนอ้าวเขาน้องเขาได้เข้าดันหรือเปล่าเดี๋ยวนะครับ เี่เขาไม่ได้เข้าดันเรียบร้อยฮะรอบนี้ไม่หลุดแต่ไม่ได้เข้าดันฮะคืออะไรผมหลุดผมก็ขออภัยด้วยนะครับผม อ๋อน้องผมเขาจัดทีมอยู่แล้วเขาก็ไม่บอกเราสักคำเนื้อทุกคนเรียบร้อยให้ทุกคนเราจะโดนอีกไหมรอบนี้ผมรีบฟาร์มเงินก่อนแล้วกันนะ อืมดันลงได้สามรอบเราเหลือคนละ,นละรลอ,ละละลอบเองนะทุกคน <c oughs> วันอาทิตย์ดันมาอีกหรือเปล่าครับผมก็ไม่แน่ใจเนาะผมไม่แน่ใจว่าดันมาอีกหรือเปล่าวันอาทิตย์ ดีรีบอัพทำเงินก่อนเลยนะครับผมไม่รู้ว่าวางลรูฟีีได้หรือเปล่าน่าจะได้อยู่โอเค รอบนี้ดันมันได้ตัวอะไรหรือเปล่านะผมก็ไม่แน่ใจฮะห,หรือว่าเป็นไอตัวนั้นตัวเดิมครับหูเลือดแปดมื่นเนี่ย โอเครอบนี้จะได้อยู่นะครับน่าจะได้อยู่นะหรือเปล่า <love> หรือเปล่าได้อยู่นะได้อยู่นะหรือเปล่าหรือเปล่าเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว <laughs>